ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าช้างม้าวัวควายจะมาอะไรเนี่ยอ่าเราเห็นไหมเรามีลู่วิ่งแข่งสองลู่ วันนี้เราจะพาพวกนี้มาแข่งกันว่าใครจะคือที่หนึ่งแห่งความเร็วนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยก็คือคู่วัววัวเอ้ยคู่ควายสีส้มกับสีเขียวนะคะ มาเลย เตรียมตัว ระวัง ไป ใครถึงที่หนึ่งแล้วอ่ะใครถึงก่อน ควายเขียวนะคะถึงก่อนอ่ะควายเขียวมาเตรียมรอเข้ารอบ ต่อไป เป็นคู่วัวนมนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นสีขุ่นตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวนะ มา เตรียมตัว ระวัง ไป นะโอ้โห
เห็นกันเต็มเต็ม
โอ้โห วัวคุณ เข้ารอบนะคะ ต่อมา ต่อมาจะเป็น ม้ากับม้าลาย มาแล้วเตรียมตัว ระวัง ไป โอ้สูสีมาก ใครจะเข้าก่อนเนี่ย ม้าลายเข้าก่อนนะคะ อ่า นี่ผู้ที่เข้ารอบนะ คู่สุดท้าย ก็คือคู่ช้าง เรามาดูกัน ว่าช้างตัวไหนจะเข้าก่อน ไป โอ้โห สูสีมากเลย ตัวไหนจะเข้าก่อนเนี่ย เอ้ย เออ เออ ช้างตัวสีเทานะคะ อ่า เอามาเลยจ้า ช้างเล็กเข้าก่อน คู่ชิงอ่ะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปหน้ากันนะ ว่า ช้างหรือว่า ม้าลายหรือวัวควายจะเป็นผู้ชนะ บ๊ายบาย